ชื่อเนสนะคะ วันนี้ก็เข้ามารับอุปกรณ์ในการจัดฟันใสครั้งแรก คือเนสไม่เคยดัดฟันเลยนะคะ แต่ว่าเราออกจากงานประจำหันมาเป็นแม่ค้าออนไลน์มากขึ้น เราก็รู้สึกว่าในการยิ้มการพูดฟันมันเรียง มันทำให้บุคลิกเราอะดูดีขึ้น คิดว่าเราไม่ได้มีปัญหาฟันเยอะ มันก็เลยอาจจะไม่ต้องดัดเหล็ก เราก็เลยเริ่มหาข้อมูลว่าถ้าดัดฟันใสมันจะช่วยเราได้แค่ไหนอะไร แต่ว่าด้วยทุนของมันอะมันจะสูง เราก็หาข้อมูลเยอะมาก จนสุดท้ายแล้วอะคุยกับแอดมินว่าเราอยากได้ฟันข้างหน้าให้มันเรียงสวย มันสามารถทำได้ไหม ในขั้นตอนที่มีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ราคาสูง ตามที่ Clearisma ได้เคลมไว้ ซึ่งทุกอย่างมันลงล็อกแล้วก็โป๊ะเชะเลยค่ะว่ามันทำได้ เราเลยรู้สึกว่าที่เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ทุกอย่างที่เราถามแอดมินไม่เคยเบื่อหรือไม่เคยงอแงกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะหาคำตอบมาให้เราได้เสมอ เราก็เลยรู้สึกว่าเราประทับใจกับที่นี่แล้วก็เลือกที่นี่ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่สวย ฟันเก ฟันเบี้ยว หรือฟันแหว่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาปรึกษาที่ Clearisma ได้นะคะ จะผ่านขั้นตอนการดูแลจากคุณหมอที่สำคัญที่สุดนะคะ ประเมินและปรึกษาฟรีทุกขั้นตอนค่ะ เราไม่เสียเงินสักบาทเลยนะ เขามีโปรโมชั่น test review แบบนี้นะคะ ราคาเดียวครบจบทุกขั้นตอน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จากปกติ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma